มื่อวานนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการมาตรวจเยี่ยม และติดตามการดำเนินงานศูนย์ปฏิบัติการสื่อใหม่ที่กรมประชาสัมพันธ์จัดตั้งขึ้นครับภายใต้ชื่อ NBT Connext ฮะก็มีท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คุณสุดฤทัยเลิศเกษมพร้อมคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่ส่วนกลาง และผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อออนไลน์ทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมนะครับผ่านระบบซูมด้วยนะครับก็คือต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้เดินทางมานะฮะผ่านทางซูมก็คุยกันทั้งประเทศเนี่ยแหละทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็บอกว่าก็ขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ทั้งส่วนกลางและภูมิภาคที่มีการประสานความร่วมมือกันสื่อสารนโยบายภาครัฐก็เน้นย้ำล่ะครับก็คือว่าการสื่อสารเนี่ยถูกต้องนะฮะต้องถูกต้องน่าเชื่อถือทันเหตุการณ์และมีความเป็นมืออาชีพขอให้กรมประชาสัมพันธ์ใช้ประโยชน์จากการมีบุคลากรทั่วประเทศผลิตเนื้อหาและผลงานในระดับท้องถิ่นและประเทศได้อย่างมีคุณภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบที่กำลังได้รับความนิยมเพื่อให้ได้ข้อมูลข่าวสารนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลสามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างกว้างขวางเข้าใจง่ายดูง่ายดูสนุกและไม่เป็นทางการครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นสามารถติดตามได้ทางช่องไหนบ้างครับ
ค่ะ อืม ก็รับฟังได้ ค่ะ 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 ค่ะ
NBT Connext ครับเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube X X นี่คือ Twitter เก่านั่นเองนะฮะ
อืมค่ะ
TikTok นะฮะแล้วก็ที่เว็บไซต์ thainews.prd.go.th นะครับ